สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดกันต่อเลยจ้า เนาะค่ะเนาะ เห็ดหลาย เห็ดดำ เห็ดมันปู ยังอยู่ที่เดิมจ้ะ กินนี่เก็บแล้วเขาก็จะออกไปหา ไปบ้านปะก้อยต่อจ้ะ นัด กินก๋วยเตี๋ยวกัน ไปซดน้ำก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆนะจ๊ะ ลองดู หลายคักของเทิงนาเจ้านะพี่ว่า อะไรนี่ ฮะ อะไรพี่ว่า เอาไว้หันแล้วมันเฮ็ดเจ้านั่นเขาค่อยกลับทางเก่าอยู่ เขาจะเดินลงข้างล่างเลย เดินลงไปเรื่อยๆเก็บตรงนี้ก่อน
ไปที่ย่าง
อืม ไป เอามาทางพี่เฮ้า เดินมาทางพี่ เก็บแล้วก็ลงข้างล่างเรา เลย เห็ดดำนี่เยอะจริงๆเนาะ หนูว่าจะสิมีทุกปลาแหละมั้งเห็ดดำอ่ะ ค่ะเห็ดดำท่านี่นะสิมีทุกปลาแหละหนูว่า น่าจะมีทุกป่าเลยแหละ บางดอกสีมันก็เลี้ยงอุ้ยหุย สวย ไป อุ๊บ อุ้ย ขี่กระต่ายก็เราจะมาเอาจุ่มนี่พอดี อุ้ย กระต่ายกับหูจักหมอง ไปค่ะ เสียงเห็ดเหลือง อุ้ย มือน มือนตะลุยเลย เสียดายเห็ดเหลืองเด้พี่น้องเอ้ย ทำไมเรามาช้าจังเลยก็ไม่รู้นี่ เละหมดแล้ว ตีเป็นคนเสียดายเห็ดเด้อจ้ะ อันไหนที่เอาได้ตีก็เอาอันไหนที่เอาบ่ได้ตีค่อย บ่เอาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็บ่ได้จ้ะ
เอามามาตาลง อืม
ไปเดี๋ยวไปเอาถุงกันนะจ๊ะเด้อ จ้า อะไรพี่วา นี่ยัง ก้าวขาบ่ออก จ้ะ ไปต่อค่ะพี่น้องหนึ่งข้างล่างน่ะเป็นถนนละจ้ะ ระวังระวังระวัง โอ้ my god เหรอ วันนี้หนูมาหน้าสดมากเลย วันนี้หนูมาหน้าสดมากเลยหนูว่า ไม่ได้แต่งนงแต่งหน้าเลย ไม่ได้ทาครีมด้วย มื่อนี้นะมาหน้าสดแห้งหนู
มาเก็บ ได้อย่างเยอะๆนะคะ
ได้แห้งพี่ว่าเก็บลงมาเด้อมันเทิงเจ้าน่ะ หนูขี้เกียจเดินขึ้นไป อันนี้เป็นจังได
มันจะเยอะไหมเนี่ย
มันเละ มันเละจ้ะ พี่ว่าเก็บมา
ตรงก็ได้
ถุงถุงหน่อยป่ะ โอ้ยข้างบนอะเห็ดดำ
ไม่เดินก็ไม่เดิน เดินทางที่เขาให้เดิน
อืม กี่โมงแล้วพี่วา กี่โมงแล้วเด้อ เราจะได้ไปแวะบ้านพี่ก้อยไหม บ้านป้าก้อยไหม ไม่ได้
สวยไหม
สวย
เอาตกกระถิ่นไป ไปลงเดี๋ยวฉันจะเอาไปด้วยสิ
ใจลงไปเลยลงไปเก็บไป เก็บลงไปหารถเลย
เดี๋ยวไปเอาไปหาเลย เอาที่กระใส่จ้า
วันนี้ กล้องหนูไม่ดับดีจังเลย จะได้อากาศไม่เย็นมั้ง ปกติอากาศเย็นจะกล้องสีดับ ถ่ายไปทางหน้าก็ดับปุ๊บ อาจ้ะ
เราจะลงเลยเหรอ
จ้าเดินลงไปเลย เดินลงไป อู้ยเห็ดเหลืองเห็ดมาเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง เห็นตะกร้าหนูไหมเห็นเห็นกระเป๋าหนูไหม อู้เห็ดดำข้างล่างเต็มอยู่
คุณ
ฮะ
คุณ
บอก
เออ
พี่ว่าเห็นตะกร้านี่ข้างล่างเก็บเอาหน่อยเด้อเอาตะกร้าก่อนนะจ๊ะไปพี่น้อง ที่เห็นเห็ดดำไว้ตรงนี้ เต็มอยู่พี่ดาพี่วา เห็ดดำก็เต็มอยู่ อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ยหลายแห้ง หลายแห้งหลายแห้ง เห็ดเหลืองก็เต็มอยู่จ้ะ เนี่ยดอกน้อยๆก็ยังขึ้นมาข้างไหน สุดอยู่ ดอกใหญ่ไปก่อนนะคะเนาะ อะไรมากองเก็บกองไว้นี่ เสียงนก อ๋อถ่ายได้บ้าเนาะ ข้างในนี่พี่น้อง เนี่ย ไม่ไม่ เอาไปเลยก็ไว้นี่ละจ้ะ มันติดติดติด เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เนี่ย โอ้เห็ด เห็ดหนังไก่ นี่ นี่เห็ดหนังไก่จ้ะแต่ว่าตี เท่าแล้วบ่เอาดอก พี่ งามคัก เสียงหมาเห่า เจ้าพามาเดิน เดินป่า พามามันเดินป่าจ้ะ หลายแห้งพี่น้องเอ้ย เห็ดดำเนี่ย ซ้อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ เห็ดเหลืองเต็มอยู่ข้างล่างนี่จ้ะ แต่ไม่รู้ว่ามันสิเอาใดบ่บุ มันไม่เสียไปละบอกมา คลิปกับทยอยลงหายด้วยจ้ะเด้อ คลิปติดทยอยลงหายนะจ๊ะเนาะ วันละคลิปวันละคลิป ก็จะทำเป็น อี พี เอาด้วยจ้ะ ลองดู เหี่ยเห็ดเหลือง เต็มเลยพี่น้องข้างล่างพุ่นคนนะ หลายแห้งจ้ะ พาเห็ดดำกับมี ปุ้ย สอนคัก สอนคัก เห็ดดำก็มีเยอะแยะเลย พี่น้อง คือมามาพอกันนานนี้เนาะ พี่วา เยอะมาก เห็ดทั้งเห็ดเหลืองเห็ดดำ จ้า เยอะมาก มากถึงมากที่สุด ข้างหลังหนูเนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้เสียเลยค่ะเสียเขาก็บเอาเนาะนี่ เสียดายเด้ ทำไมมาช้าจังเลย เนี่ยเสียแล้วจ้ะ นี่ เลือกเอาเลือกเอา สมพอตอนนั้นตีมา เนี่ยเห็ดดำจ้ะตี เห็นเขาเจ้าขนออกไป ผู้ชายเนาะเขาเจ้ามายาง ปลาน่ะนะ เจ้าเก็บออกไป หลายหนึ่ง ตีก็ว่าอยู่ว่าเจ้าต้องเก็บเห็ดปลานี่แหละ แต่ก็บ่เคยมาจักเทื่อได้จ้ะ ไปป่าหม้องอื่น แต่ว่าอยู่อยู่ป่าเดียวกันนี่แหละแต่ว่าไปเก็บ โซนอื่นน่ะนะ เดี๋ยวปีหน้าปีฮื้อปีจะมานี้ได้อจ้ะเด้อ ขึ้นมาตรงนี้ ชวนเพื่อนมาเก็บน้ำ มีออเดอร์ขายน้ำเขานะจ๊ะพี่วาเต็มเลย เต็มเลย มามาพูน่ะเห็ดดำก็เต็มอยู่ เห็ดเหลืองก็เต็มอยู่ กระเป๋าหนูก็วางไว้ข้างบนนั่นแหละเดี๋ยวเขาไปเก็บเอา มาได้ปะ จ้ะ โอ้ยอันนี้เป็นเชื้อรา นี่มันขาวๆมันเป็นเชื้อราจ้ะบ่เอา ถ้าเขาเอาไปเขาก็ ตัวอื่นก็เป็นเชื้อรานำค่ะ นี่พี่น้องเห็นปะ เต็มอยู่จ้ะ นี่เห็ดเหลือง นี่ดอกจังสียังแข็งอยู่ เอาได้จ้ะ เนาะเห็ดดำพี่น้องเนี่ย วู้ฮู้ยาวยาวเยอะมาก เก็บตะหมอตัดขาเก็บย่างดีจ้ะ เก็บเลยวันนี้ไม่ไม่มีใครมาเร่งเราหรอก จ้า จ้ะหลายแห้งยังว่า เต็มละบ่ ถุงพี่ก็เต็มละบ่ เก็บใส่ถุงหนูวะ เต็มมาทั้งสองถุงละบ่ พี่ว่า เหรอแล้วหนูเก็บตรงนี้แล้วก็ไปแล้วกันเนาะ เก็บตรงนี้นะคะแล้วก็จะไปกันเลย มันหลายมันวะ จ้าหนูเห็นแล้ว
Oh my goodness.
หนูหนูถึงได้บอกว่ามันเยอะไง
โอ้โห
ไปเดี๋ยวรีบเก็บกันนะจ๊ะเด้อ
เยอะ
มันเยอะใช่ไหมจุดนี้ก็เยอะ
ป้าเสียดายเด้
พี่ว่าหนูมีถุงอีกถุงหนึ่งไดเอาไหม ฮะ มันเละมันบ่ จ้ะ จะได้มาช้าไปเห็ดก็หลายหลายพี่วาเอ้ย จ้าพี่น้องตอนนี้ตีเอาใส่ถุงแล้วนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าในตะกร้าเต็มไปแล้ว ที่คานทายจ้ะ นี่เห็นมันปู ดอกงามๆเลย ที่คานทายใส่อันนี้เดี๋ยวเห็ดมันก็ซ้ำหมดเอาใส่ถุงไปเลยจ้ะ มันปู ดอกงามๆจ้ะ เดี๋ยวตีก็ขึ้นไปตะกร้ายังไม่ไปเอาเลย บอกว่าจะไปเอา เอาเห็ดก่อนนะคะ เห็นเห็ดก็เก็บเห็ดก่อน ชุบ อันนี้เสียจ้ะ อันนี้เสีย โอ้ยเสียแล้วเสียแล้ว เสียแล้ว เห็นถนนแล้วพี่วา เห็นถนนแล้ว ข้างล่างนี่ ข้างล่างตะไคร้ข้างบนเดี๋ยวเดินขึ้นไปเอาให้ เจ้าเก็บเก็บเก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวหนูไปเอาให้ อยู่ข้างเทิง อยู่ยางขึ้นไปข้างเทิงน่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาให้พี่วา ฮะ จ้ะ เดี๋ยวหนูไปกล้าให้พี่วาเขาน่าจะเนาะ ที่ตะกร้าที่กระยุหันละจ้ะ อยู่น้ำกันนั่นแหละ ถุงไหมล่ะถุงมันตะกร้าถุงจ้ะ อยู่ข้างเทิงยางไปอีก ดอกไม้ก็เอาไว้นี่ ก็เอาไปด้วย นะคะ เก็บเห็ดป่าโนเวย์ นะจ๊ะ เราไปเอาถุงก่อน ไปเอากระเป๋าก่อนค่ะ อุ้ย มันจะหลายแต่เนาะ เวลาอยู่ในป่าเราก็ไม่ค่อยมีซะด้วย แต่มันก็หลายบาดใจมาก พี่น้อง ตีกันลุยเอาเลยจ้ะ ตีกับอะไรลูกดอกด้วยจ้ะเด้ออันนี้อัน ว่าดอกยังไงมันจ้ะ มันเนี่ยมันหักเองนะพี่น้อง อากาศมันเย็นมันก็หักลงเองมันจ้ะ ปุ๊บ นี่ เดินขึ้นไปหากระเป๋า แล้วก็เก็บขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ย มาพี่น้องเนี่ยนี่หูหน่อยจ้ะ ในรูในรู ในรูมีปู แม่นะนุไปเอา นวตะกะ นวตะกะไปนี่ก่อน เห็ดมันปูดำเขาว่าน่าจะเนาะ ทรัคคันทะเลละ ภาษาโนเวย์ อุ้ย
ที่ว่า อยู่ได้แค่ห้าปี เต็มที่ ตอนนี้เราอยู่ได้สิบกว่าปีแล้วจ้า สิบปี สิบปีสิบปีสิบปีที่หาปีแล้วจ้ะ เราไม่เคยเราไม่เคยเราไม่
สะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย มันจะคือคล้ายๆเห็ดมันปูบ้านเฮาแหละ
ฮะ
ดีป่ะมาเห็ดเห็ดดำเนี่ยเห็ดมันปูดำเนี่ยมันจะเหมือนเห็ดมันปูบ้านเราอ่ะ
เหมือนไหม
เหมือน
ใช่ไหม
ที่เห็ดมันปูที่บ้านเรามันจะมี
เห็นไหมเยอะมากเลย
มันจะมีสีสีชมพูอ่ะเนาะ ของเรามันก็จะเป็นสีน้ำตาล
ตรงนี้ค่ะ
ที่กันนะจ๊ะรสชาติคล้ายๆกันกับเห็ดมันปูบ้านเฮาที่เป็นพวกสีชมพูนะจ๊ะ มันปูสีน้ำตาล เต็มอยู่พี่น้อง หลายค่ะ ว่าให้เจะคล้าของดอกว่า ในรูมีปูอีกแล้ว ถึงว่า
ว่า ที่ทางนี้มัน ดีนะคะ ทำไม
โอ้ยหลายนะ
ไม่คุยดีกว่า เออ เราก็ทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดกับมันมาก
ถูกต้อง
ใช่ชีวิตเราก็จะละล้านละลายเนี่ยเรามีสาระมาก
ถูกต้องใช่ไหม
เออ ตอนเด็กจำขึ้นใจเลยว่า เอ่อตอนอยู่ปหกจำได้
อืม
ว่า ทุกวันศุกร์จะมี อ่าพระมาเทศนา ให้ฟัง
อือฮึ
ก่อนเลิกเรียน ก็จะ พระท่านบอกว่า เรา เราจะซีเรียสกันทำไม มีอะไรก็ให้อภัยกัน
อือฮะ
เห็นก้อนขี้หมาก็ยิ้มสู้ท่านบอก จำ จำมาจนทุกวันนี้เลย
ทำไมต้องทำไมต้องยิ้มสู้ก้อนขี้หมา
เอาคือถ้าเราท้อเราอะไรหรือว่า
อ๋อเห็น
อะไรก็แล้วแต่หรือใคร
เห็นอะไรก็ยิ้มทู่
ใครทำอะไรทำให้เราไม่สบายใจเราก็
ยิ้มสู้
เราก็ใช่เราก็ยิ้มสู้ใครมาด่าเราเราก็ยิ้มสู้อะไรอย่างเงี้ยคือ
มึงได้พี่น้อง
ท่านสอนให้เรา
รู้จัก
ใช่รู้จัก
วาง
ใช่
อย่ายึดติด
อย่ายึดติดอะไรให้มากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จำจำตั้งแต่นั้นเลยเห็นก้อนขี้หมาก็ยิ้มสู้
มันจะถูกต้องหรือเปล่าล่ะ
เอา เดิน เดี๋ยวนะเดินเดินไปเห็นก้อนขี้หมา ฮะ
ฮะ
แล้วเขาบอกอ้าวเป็นไรเอ้า
ยิ้ม
พระท่านสอนเห็นก้อนขี้หมาก็ยิ้มสู้ไง
ฮะ
แต่จริงๆมันก็เออ
เรา
เราใช้ถ้าเราเอานำมาใช้มันก็โอเคนะมันก็
หมายถึงว่า ไม่ต้องซีเรียสกับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พี่ก็ ใช่พี่ก็ทำอยู่ทุกวันนี้ไง
เจ้าก็จะรอดละเจ้าก็ยิ้มสู้ทุกอย่าง
ใช่ยิ้มสู้ทุกอย่าง
ที่ของนะอ่ะเก็บแต่จะบากระเป๋าให้เด้อเอาอันนี้วางไว้นี่ก่อนนะ
อ๋อ วางไว้เลย
จ้ะ
งวดหน้านะคะ การแข่งขัน ที่เป็นรอบเรียนเรียนเรียน เห็นไหมคะ การ
โอ้ย นี่กระเป๋าตีด้วยจ้า เดี๋ยวไปเอานะคะเนาะ นี่ค่ะ ลองดู สวยค่ะ อันนี้ ฮะ
ย่ำได้กันล้อแต่เขา ปีนแต่เขาล้มแต่เขา
นะ ลง นี่ เห็ดมันปูฝั่งโนเวย์ ดอกงามๆจ้า นี่ เหมือนมันปูบ้านเราเลย แต่ดอกจะใหญ่
เห็ดกระปู
กว่า
เห็ดกระปู อุ้ยหนักมากเลยเนี่ย
หนักสิ
หนักมาก
ไปเราเดินลงข้างล่างเลยพี่วา
มันลงแล้วนี่
ไป
ลงแล้ว
ไปเลยจ้า กลับบ้านกันนะคะเห็ดหนังไก่ ได้บ่นอ บ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยเท้าแล้วเท้าแล้วบ่เอาแล้วจ้า
ไปบ้านนั่นเด้ ป้าดเห็ดอีหยังคือมาอัน <laughs> ดอกบาน
เพอเวอร์
บานอลังการงานสร้างขนาดนี้คะ
นี่จ้าเฮาได้มานะคะเนาะท่านท่านกลับบ้านนะคะฝากพี่น้องก็ได้ก็แชร์กดติดตามเป็นใจกันให้คลิปให้
ดอกอะไร ทำไมถึงบานอย่างนี้
ตีน้ำค่ะสวัสดีค่ะ